อ่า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 แล้วแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านด้วยฮะ ยินดีเข้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จี ยี่สิบเอ็ด ซ่า Racing Biker หัวขวด เราจะมาลองถ่ายตอนโหมด ตอนค่ำๆดูฮะ ภาพเป็นยังไง เสียงแน่นอนฮะ ไม่ชัดเหมือนเดิม ไม่รู้จะแก้ไงละ เปิดมาก็ไฟแดงเลยฮะ ไฟแดงชาตินี้ไฟเขียวชาติหน้าฮะ จะไปกันบ่ได้ดิเขาคือไปได้เอาเอาเอาเขาคือไปได้เอา คือเหม็นใหม่วะ ยาวๆฮะ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน โอ้ยตะคริวตะคริว โอ้ยตะคริวตะคริวตายตายตาย โอ้ยตะคริว โอ้ยตะคริวตะคริว อืม ไปฮะยาวๆจะจะไปยาวๆเลยฮะ โอ้ยไฟเหี่ยวกับว่าเปิดกันเนาะโอ้เจ้านี่ โอ้ยมันต้องมาแดงดีแท้ละ ไปใส่กระแดงไว้ไปนั่นกระแดงไปนี่กระแดง มาแดงดูอุบาทอุบายเด้อ ของบ่ดี ชักจะหุนหวยซะแล้วนะ ไปแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ ความเร็วเจ็ดสิบห้าครับ กะไม่ได้ไม่ได้ดูฮะกะเอาเลย ยาวๆฮะยาวๆจะจวด มาชังจ้ะ ความเร็วไม่ได้เล็งไม่ได้ดูนะฮะ จังหวะนี้กาเอาเลย อืม อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปฮะ สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่กด subscribe กดไลค์กันแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณธรรมดา thank you นะไว้ณจุดจุดนี้เลยฮะ ถ้ามันครบสิบนาทีจะตัดเลยนะฮะจังหวะนี้ กว่าจะถึง ใจเย็นๆลูกพี่ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ